สวัสดีค่ะ หนูชื่อ
สวัสดีค่ะ
นางสาวมณฑาทิพย์รัตนตรีนะคะ เป็นนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่สองค่ะ วันนี้นะคะ จะมาสัมภาษณ์แบบทดสอบสภาพสภาพทดสอบสภาพสมองเบื้องต้นนะคะคุณป้าชื่ออะไรคะ
ค่ะ ธัญนันท์ค่ะ
ธัญนันท์นะคะอายุเท่าไหร่คะ
หกสิบห้าค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
วันนี้วันที่สองค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้วันอะไรคะ
วันอังคารค่ะ
โอเคค่ะ เดือนนี้เดือนอะไรคะ
เดือนพฤศจิกาค่ะ
โอเคค่ะ ปีนี้ปีอะไรคะ
สองห้า หกแปดค่ะ
โอเคค่ะ ฤดูตอนนี้ฤดูอะไรคะ
ฤดูหนาวค่ะ
เอ่อสถานที่ที่อยู่ตรงนี้เรียกว่าอะไรคะ
ตึกห้าสิบพรรษาค่ะ
เอ่อ ที่นี่อำเภออะไรคะ
อำบางพลัดค่ะเขตบางพลัด
เขตบางพลัดจังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพค่ะ
โอเคค่ะภาคอะไรคะ
ภาคกลางค่ะ
ภาคกลางนะคะ เอ่อพอรู้ไหมคะว่าถนนมันมีถนนอะไร
ถนนสิรินธรค่ะ
เดี๋ยวหนูจะพูดสิ่งของสามอย่างนะคะแล้วเดี๋ยวให้คุณป้าพูดตามหนูนะคะ ให้หนูพูดจบก่อนนะคะสามอย่าง ดอกไม้แม่น้ำรถไฟค่ะ
ดอกไม้แม่น้ำรถไฟค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณป้านะคะ เอาหนึ่งร้อยตั้ง แล้วก็เอาเจ็ดลบลงไปเรื่อยๆนะคะค่อยๆคิด
ค่อยคิดค่ะถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร
<laughs> ค่อยๆคิดค่อยๆคิด โอเคค่ะหนึ่งร้อยลบเจ็ดค่ะ
ลบเจ็ดก็เหลือ เก้าสิบสามค่ะ
โอเคค่ะ เอาเก้าสิบสามลบเจ็ดค่ะ
เก้าสิบสามลบเจ็ด เหลือ แปดสิบสามค่ะ
โอเคค่ะ เอาแปดสิบสามลบเจ็ดค่ะ
แปดสิบสามลบเจ็ด เหลือ เจ็ดสิบสาม
โอเคค่ะเจ็ดสิบสามลบเจ็ดค่ะ
เจ็ดสิบสามลบเจ็ด หกสิบเจ็ด
โอเคค่ะ เอาหกสิบเจ็ดลบเจ็ดค่ะ
หกสิบเจ็ดลบเจ็ด เหลือ ห้าสิบสาม
โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณป้า สะกดคำว่ามะนาวถอยหลังให้หนูเลยได้ไหมคะ อย่างเช่นใช่ใช่ถูก
วอ วอแหวน
ใช่ค่ะ
สระอา นอหนู สระอะ
ค่ะ
มอม้า
โอเคค่ะแล้วเมื่อเมื่อที่หนูบอกสิ่งของสามอย่างคุณป้าจำได้ไหมคะมีอะไรบ้าง
ดอกไม้ รถไฟแม่น้ำ
โอเคค่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
ปากกา
โอเคค่ะอันนี้เรียกว่าอะไรคะ
นาฬิกา
โอเคค่ะ เอ่อเดี๋ยวคุณป้าพูดตามหนูนะคะไข่ไข่ขายไก่ไข่
ไข่ไข่ขายไก่ไข่
โอเคค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวหนูยื่นกระดาษให้คุณป้านะคะแล้วเดี๋ยวคุณป้ารับด้วยมือขวาแล้วก็พับครึ่งกระดาษวางไว้ที่พื้นนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนู ให้คุณป้าอ่านจะอ่านในใจหรืออ่านออกเสียงก็ได้แต่ว่าอ่านเสร็จแล้วก็ทำตามคำที่หนูให้อ่านนะคะ
ต่อไปเป็นคำ
อ่านอ่านคำนี้อ่านคำนี้
อ่านแถวไหนแถวนี้
นี่นี่ นี่ใช่
หลับตา
โอเคค่ะเก่งมาก เดี๋ยวหนูให้ ป้านะคะเขียนอะไรก็ได้ลงมาในกระดาษ ประโยคที่มีความหมายเขียนอะไรก็ได้ค่ะป้า
เขียนชื่อตัวเองก็ได้
เขียนอะไรก็ได้ค่ะป้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ค่ะ แล้วเดี๋ยวคุณป้าวาดรูปตามนี้ลงมา วาดแบบนี้นะสองอันเลย
จะเป็น จะเป็น ไม่กินแน่ลูกเอ้ย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ